สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Honor Magic V สาม นั่นเองนะ เป็นฝาพับที่เคลมว่าบางที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานะ ซึ่งมันบางจริงๆครับ เก้าจุดสอง มิลลิเมตรก็ถือว่าเทียบเท่ากับมือถือรูปแบบปกติที่เราคุ้นเคยกันเลยนะ เพราะปกติก็แบบบางประมาณแบบ เก้า มิลบวกลบเนี่ย แต่ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นฝาพับด้วยและบางเทียบเท่ากับมือถือปกติเลยทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือสามารถจับถือได้ในมือเดียวได้นะครับ และต้องบอกว่าการ experience การใช้งานต่างๆเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาเลย แล้วก็มีฟีเจอร์อย่างพวก เอ ไอ อย่างนี้เข้ามาด้วยนะครับสำหรับหน้าจอด้านนอกก็เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้วนะ ก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ใช้งานได้ แล้วก็มุมมองเนี่ยไม่ถูกบีบจนเกินไปนะครับ ก็สามารถใช้งานเข้าแอปอะไรต่างๆได้ปกติเลยนะครับ เมื่อกางหน้าจอออกมานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง นิ้วนะครับ ก็เป็นขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ ก็จะเห็นว่าสามารถใช้งานเป็นพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆได้หลากหลายเลย อย่างแบ่งครึ่งจอเพื่อใช้งานเป็นสองหน้าจอก็ทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว ยู ที จี เนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ คือรอยพับเนี่ยจะไม่ได้เห็นชัดแบบโดดเด่นอะไรมากนะครับ แต่โอเคเรื่องของความบางผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะเนี่ย คือเมื่อกางออกมาเนี่ยมันบางแค่สี่มิลกว่าโหผมว่ามันบางมากนะ มันบางกว่าแท็บเล็ตซะอีกนะครับนี่ถือว่าสุดๆไปเลยนะครับ ในเรื่องของการใช้งานแบบใครที่หาแบบมือถือที่สามารถพกพาง่าย แล้วก็ได้หน้าจอแบบอาจจะใช้ปกติก็ได้ หรือจะกางออกมาเป็นคล้ายๆแบบแท็บเล็ตก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ก็มีค่อนข้างครบนะ มันคือมือถือเครื่องนึงนี่แหละ รองรับ Google Service ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อเน็ตนะครับ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ก็คิดซะว่าเป็นพรีวิวแล้วกันนะว่ามันมีอะไรแบบคร่าวๆนะครับเรื่องของสเปคคร่าวๆก็มากับ Snapdragon แปด Gen สาม นะครับที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็ความจุเนี่ยให้มาถึง ห้าร้อยสิบสอง กิก แรม สิบสอง กิกนะสำหรับรุ่นที่คาดว่าจะวางจำหน่ายในไทยนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ ก็มีครบนะตามพื้นฐานเลยก็มีพวก เอ็น เอฟ ซี Honor Share รองรับ ห้าจี นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าเป็นฟีเจอร์ของ Foldable ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะครบนะ มี Track Bar มีอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะละเอียดเลยสำหรับการตั้งค่าใช้งานแบบทั่วไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวไว้มา test ทีหลังนะ เพราะว่าอันนี้เอามาแบบเล่นนิดหน่อยนั่นเอง โอเคสำหรับกล้องเนี่ยเขาก็ใส่มา ห้าสิบ ล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่เรียกว่าใส่ของดีมาเลยนะ แต่คุณดู body สิ มันไม่หนาจากตัวเครื่องเท่าไหร่นะครับ มี ultra wide ด้วย ก็คือไม่ได้แบบกักอะไรนะ ก็คือใส่เลนส์เท่าที่ใช้งานมาครบเลยนะครับ single crop ซูมสองเท่าและ periscope นะครับที่ สามจุดห้า เท่านั่นเองนะครับ เห็นว่าเขาโชว์ว่าสามารถถ่ายคอนเสิร์ตได้เลยนะ ก็คือทำไฮบริดที่ สิบ เท่าโดยประมาณนั่นแหละนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรม อันนี้ดีครับ สามารถใช้งานทำคอนทงคอนเทนต์อะไรได้เลย มีโหมด Movie นะครับ มีโหมด Pro อ่าโอเค พวกโหมดพื้นฐานเนี่ยมีครบเลยนะครับสำหรับตัว Portrait เองเนี่ยเห็นเขาว่ามี Harcourt ด้วยนะ ผมขอดูก่อนว่ามันอยู่มันมีอยู่ไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีว่ามันมีไหมนะอ๋อมีมีมีนี่อยู่อยู่ตรงนี้ครับ เป็นโหมด Harcourt นะครับ แบบเดียวกับ Honor สองร้อย Series เลย นี่ก็จะเป็นฮัทเป็น Portrait Style อันนี้เดี๋ยวไปไว้ไว้ insert ไป เดี๋ยวผมจะ insert ไปนะครับสำหรับพวกรูปถ่ายที่เขามีนางแบบมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าโอเค นี่รวมๆกล้องจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับเรื่องของการใช้งานต่างๆ ผมว่าเป็นมือถือฝาพับที่เรียกว่าให้ experience คล้ายกับ มือถือปกติเลยก็คือคุณสามารถพกพาเหมือนกับมือถือปกตินี่แหละ แต่คุณสามารถกางจอมาใช้ได้ แล้วก็ได้พวกกล้องพวกสเปคต่างๆเนี่ยเทียบเท่ากับ flagship ปกติเลย แน่นอนครับ ราคาจะสูงหน่อยแต่เรื่องของ innovation ของ Honor ไม่ธรรมดาแน่นอน นี่คือเคสที่แถมมาในกล่องนะครับของ Honor Magic V สาม นะก็เป็นเคสที่โอเคทีเดียวนะ ถ้าซื้อแยกก็ประมาณแบบพันบวกลบอะไรอย่างเงี้ยแต่ทาง Honor เขาแถมฟรี ก็ Protect ค่อนข้างโอเคนะครับ ทั้งข้างบนนะ แล้วก็มีปุ่มอาจจะมันจะว้าวปุ่มข้างๆแบบนี้ รวมถึงพอร์ตชาร์จอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นวัสดุคล้ายๆแบบ พี ยู แบบนิ่มๆ นุ่มๆนะครับ แล้วก็จะมีตัววงที่สามารถกางออกมาเป็นขาตั้งตัวเครื่องได้นั่นเองนะครับ ผมว่าเออมันก็เป็นไอเดียที่โอเคนะ และปกติ Third Party เขาทำอยู่แล้วนะครับนี่ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีกรอบเล็กๆอยู่คุมอยู่นะครับ ก็คือเวลาถอดมามันก็จะเป็นแบบ สอง ชิ้นด้วยกันนะ ซึ่งตัวนี้เขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าจำไม่ผิดติดฟิล์มมาให้แล้วนะครับ ก็ protect ได้ดีอยู่นะ เวลาระวางกับโต๊ะอะไรเงี้ย มันก็ป้องกันรอยได้ดีระดับหนึ่งเลย แม้ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเคลมว่าเป็นกระจกแบบอุ้ยเกรดพิเศษนะ สามารถกันรอยขีดข่วนได้ แต่ก็อย่าประมาทนั่นเองนะครับอ่าเกาแกะมั้งในก็จะมีเป็นกรอบคลุมอีกชั้นชั้นหนึ่งนะ เพราะว่า ก็ protect ดีนะสำหรับการใช้งานทั่วไปและไม่รู้สึกว่าหนา เพราะว่าตัวเครื่องอ่ะมันบางอยู่แล้วนะครับ